รายงานผลหลังจากการเปลี่ยนชิประบบไฟแล้วก็ตัดต่อวงจร การชาร์จใหม่นะครับ ก็ Garmin Fenix ห้า เอ็กซ์ เครื่องนี้นะครับ อาการที่ส่งมาก็คือเปิดเครื่องไม่ติดชาร์จไฟไม่เข้านะครับ แล้วก็ปุ่มกด ล่างขวานี่นะครับ กดสั่งงานไม่ได้นะครับ ติดตายเป็นสนิมนะครับ นี่นะฮะ ก็เปลี่ยนชุดฝาหลังใหม่นะครับ แล้วก็ อันนี้ก็ ลูกค้าไปชาร์จไฟมาเกิน ห้า โวลต์นะครับ ก็ตรงนี้ก็ต้องตัดต่อวงจรเฉพาะเครื่องนี้นะครับ ซึ่งอาการหนักตอนที่มาก็ตอนนี้ก็ ชาร์จไฟกินกระแสไฟตามปกตินะครับ แต่จะไม่ขึ้นสถานะการชาร์จนะครับ แล้วก็ชาร์จได้เพียงทิศทางเดียวนะครับ อันนี้ แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่นะฮะ ก็กำหนดทิศทางสายชาร์จไป อันนี้ลูกค้ารับสายชาร์จเทียบไปด้วยนะครับ นี่นะฮะ ก็ หันด้านสีแดงเข้าหาเซ็นเซอร์ heart rate นะครับ อีกด้านหนึ่งจะไม่มีนะครับ นี่นะฮะ ก็ cable tie ก็สังเกตหัวนี้เหมือนกันนะครับ หันเข้าด้านในตัวเครื่องนะครับ นี่นะฮะ ก็ เป็นแบบนี้นะครับ ก็กินกระแสไฟชาร์จได้ตามปกตินะครับ ก็ตรงนี้ก็กด เลื่อนลงนะครับ นี่นะฮะ เลื่อนขึ้น แต่สิ่งที่สำคัญก็คือปุ่มย้อนกลับนะครับ นี่นะฮะ กดได้ตามปกตินะครับ นำไปจับสัญญาณ จี พี เอส นะครับ ตั้งเวลาเป็นปัจจุบันนะครับ รายงานให้ลูกค้าทราบเรียบร้อย ปุ่มเลื่อนลง เลื่อนขึ้นนะครับ ทำงานได้ตามปกติ เซ็นเซอร์ heart rate ก็วัดอัตราการเต้นหัวใจได้ตามปกติ พร้อมที่จะส่งมอบกลับคืนให้กับลูกค้านะครับ นี่นะฮะ อันนี้ก็ขึ้นสถานะที่ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ชาร์จไฟเข้านะครับ อย่าชาร์จผิดทิศทางนะครับ ถ้าชาร์จผิดทิศทางเครื่องดับนะครับ ก็ตรงนี้ให้หันเราไม่ทดลองให้ดูนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับที่ ไว้ใจร้าน Rocklee Bike อย่าแกะซ่อมเปิดเองนะครับ ก็อันนี้ ลูกค้าก็รับสายชาร์จเทียบ แล้วก็หัว อะแดปเตอร์ ห้า โวลต์ หนึ่ง แอมป์นะครับ ซึ่งจะชาร์จไฟไม่เกินนะครับ อันนี้ก็รับไปนะครับ ก็ขอบคุณมากครับ ร้าน Rocklee Bike เราก็ยินดีให้บริการนะครับ ก็เป็นเคส by เคสไปนะครับ เฉพาะเครื่องนี้นะครับที่ชาร์จไฟมาอาการหนัก แต่ก็ซ่อมได้ไม่มีอาการพลังงาน หมดเร็วนะครับ เพราะว่านำไปจับสัญญาณ จี พี เอส แล้วก็พลังงานยังโอเคนะครับ ก็รายงานให้ลูกค้าทราบเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณมากครับ นี่นะฮะกินกระแสไฟชาร์จปกตินะครับ ก็ใกล้จะเต็มก็จะลดพลังงานลงมาปกติ ครับ เพียงแต่ว่าจะไม่ขึ้นสถานะการชาร์จ แต่ ระดับพลังงานที่ให้แสดงผลบนนาฬิกาก็จะ ขึ้นได้ตามปกตินะครับ ก็ขอบคุณมากครับ